ป้าก็มองเห็นเป็นตัวเลขเลยนะลูก แล้วก็ลองไปแทงหวยดู โอ้ยกระดันถูกอีกอะชาวบ้านนี่เข้ามาถามป้าใหญ่เลยนะว่าอีงวดหน้าเนี่ยหวยมันจะออกตัวไหน ป้าก็ว่าเออ เดี๋ยวดูก่อนนะใกล้ๆวันนั่นแหละถึงจะรู้
ป้าเอ๋คะขอโทษนะคะอันนี้เป็นสคริปต์นะคะ
ขอบคุณค่ะ วัดลูก อ่ะ นี่สคริปต์ เอาไว้อ่านเล่นๆเหมือนเด้อ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการลึกสุดใจนะครับ วันนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยนะครับ และมาเจาะลึกกันครับ เป็นประเด็นที่เกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่งที่มีปานครับ
แอนแอนเร็วแอนมาดูนี่เร็วเนี่ยมาดูเด็กคนนี้ไงที่มีปานพิเศษน่ะ
ใช่ครับ ทุกคนได้ยินไม่ผิดครับ ทำไมเราถึงจะต้องมาเจาะลึกและมาพูดคุยในประเด็นนี้กันนะครับ
เนี่ยเด็กคนนี้ที่มีปานพิเศษน่ะ
และในสื่อในโลกออนไลน์ครับเขาถึงพูดกันถึงในประเด็นนี้ แล้วเขาทำไมเขาถึงสนใจกันในประเด็นนี้ คือต้องบอกครับว่าเขาว่ากันว่า ปานของเด็กชายคนนี้ไม่ใช่ปานธรรมดา แต่ปานนี้สามารถเปลี่ยนรูปร่างลักษณะได้ ในทุกคืนที่เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง วันนี้ทางรายการของเรานะครับ จึงได้เชิญอาจารย์กฤษนะครับ เข้ามาร่วมพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับลักษณะพิเศษของปาน และตอนนี้ครับรายการของเรานะครับก็พร้อมแล้วครับ ที่จะเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องราวของเด็กชายคนนี้กันนะครับ สวัสดีครับป้าเอ๋ครับสวัสดีครับน้องวัดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์กฤษครับอ่ะ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ป้าเอ๋ละกันนะครับ ที่ป้าเอ๋บอกว่าปานของน้องเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะได้เนี่ย ปานของน้องเปลี่ยนแปลงเป็นรูปร่างลักษณะอะไรบ้างครับ แล้วในแต่ละรูปร่างลักษณะเนี่ยมันสามารถสื่อความหมายหรือตีความหมายไปในทิศทางไหนได้บ้างครับ
ก็ทุกๆครั้งเนี่ยนะคะลูกก็เปลี่ยนเป็นตัวเลขค่ะ แล้วป้าก็ลองให้พระอาจารย์ที่วัดดังๆดูนะคะท่านก็บอกว่าเป็นปานแห่งโชคลาภ
ก็คือปานเนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปร่างลักษณะไปเรื่อยๆใช่ไหมครับคือต้องบอกงี้ครับว่าในก่อนหน้านี้นะครับป้าเอ๋ได้ส่งภาพปานนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยให้กับทีมงานของเราในก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ของอาจารย์ครับชุดหนึ่งครับ และชุดนี้ผมก็จะดูเองไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมครับ นะครับ คือต้องบอกครับ นะครับ อย่างภาพนี้นะครับ ผมมองว่า เป็นเด็กเป็นเหมือนเด็กที่อยู่ในครรภ์อยู่ในท้องนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าผู้ชมทุกท่านนะครับ ตีความว่าเป็นรูปร่างอะไร ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะตีความแตกต่างกันไปนะครับ กลับมาที่น้องวัดนะครับ ภาพที่เรากำลังได้รับชมกันอยู่เนี่ย เป็นภาพของน้องวัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อาจารย์ครับ หลังจากที่อาจารย์เนี่ยได้เห็นภาพปานของน้องวัดเนี่ย อาจารย์พอจะบอกได้ไหมครับว่ามันมีลักษณะพิเศษยังไงบ้างครับ
อาจารย์เห็นรูปปานแล้วก็วันตกฟากในตำราเขียนไว้ ว่าเด็กคนนี้ มีบุญมากชาติที่แล้วเป็นเทวดาผู้ช่วยพระจันทร์แล้วก็ได้สร้างคุณงามความดีพระจันทร์เลยให้มาจุติในโลกอีกครั้ง ดูจากลักษณะเหมือนเลข1กับเลข4เลข1หมายถึงความเป็นอิสระ ส่วนเลข4คือความอุปถัมภ์ จะมีผู้ใหญ่มาคอยช่วยเหลือ แต่ถ้าเอาเลข1กับเลข4มารวมกันก็คือโชคลาภ ที่จะเกิดจากตัวน้องแล้วก็คนรอบข้าง
โอ้ยสาธุอาจารย์พูดถูกทุกอย่างเลยค่ะเนี่ยตั้งแต่ป้ารับวัดเขามาเรียนนะคะก็มีแต่โชคเข้ามาค่ะ อย่างงวดที่แล้วน่ะป้าก็ไปแทงหวยนะคะก็ถูก3ตัวตรงเลยค่ะ พูดแล้วก็ขนลุกสาธุ
ขนลุกด้วยคนเลยนะครับ แต่ที่ป้าเอ๋บอกว่าเก็บมาเลี้ยงนี่ หมายถึงยังไงเหรอครับ
อ๋อ คือพ่อแม่ของน้องเนี่ยเขาเสียค่ะ แล้วน้องก็ไม่มีญาติที่ไหนเลยป้าน่ะสงสารก็รับน้องเข้ามาเลี้ยง ป้าก็รักเหมือนเขาเหมือนลูกในไส้เลยนะคะ เรื่องหวยเนี่ยป้าถูกจริงๆนะคะ
การันตีโดยป้าเอ๋นะครับ ถ้าแบบนี้น้องวัดก็น่าจะรักป้าเอ๋เปรียบเสมือนแม่คนที่สองในชีวิตเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับอาจารย์กฤษครับและคุณผู้ชมครับเรามาดูปานของน้องวัดกันนะครับซึ่งต้องบอกครับว่าความพิเศษของวันนี้เป็นอะไรที่บังเอิญสุดๆเลยครับวันนี้เป็นวันที่15และเป็นวันที่คืนพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะครับเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าปานของน้องวัดจะเปลี่ยนเป็นรูปร่างอะไรเชื่อเหลือเกินว่าครับว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่หน้าจอทีวีเนี่ยก็คงจะลุ้นไปพร้อมๆกันกับผมนะครับอ่ะน้องวัดครับขออนุญาตนะครับน้องวัดช่วยถอดเสื้อให้พี่ได้ดูปานหน่อยนะครับ ลุกขึ้นได้เลยลูกถอดเสื้อได้เลยลูก เดี๋ยวเราจะดูปานด้วยกันนะครับ
วัด ถอดเสื้อให้พี่เขาดูหน่อยสิลูก
คุณผู้ชมครับ จะบอกว่า ปานที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้นะครับต่อหน้าผมตรงนี้นะครับ
เฮ้ยป้าเขาเปิดเสื้อแล้วน่ะศูนย์
รูปร่างลักษณะเปลี่ยนไปจริงๆ และไม่เหมือนกับภาพอื่นๆที่ผมได้ดูมาก่อนหน้านี้เลยครับ
หนูว่าศูนย์
เลข1ไม่ใช่เลข
ผมทึ่งมากๆเลยนะครับ
0 ดูดีๆสิไปหากระดาษมาจดเร็วๆ
และ คุณผู้ชมนะครับผมก็ตีความในแบบของผม นะครับคราวนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาพูดคุยกันระหว่างอาจารย์กฤษนะครับป้าเอ๋และน้องวัดนะครับและบอกไปครับในสัปดาห์หน้าเราก็ยังอยู่กับทั้ง3ท่านนะครับในช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
วัด มึงเฮ็ดตัวแบบสั้นตอนออกรายการนะ กูเห็นอยู่เด้ เพราะรอบต่อไปมึงเฮ็ดตัวใบซี่อีกนะเดี๋ยวกูจะเอาไปปล่อยวัด
ผมบ่อยากเปิดให้ไผเบิ่ง
กูบอกมึงสิอ่ะก็แค่เปิดเองแล้วมึงควรจะดีใจด้วยซ้ำนะที่มีป่านี่เนี่ยอาจารย์ท่านก็ยังบอกอยู่
ผมบ่อยากมี
มึงไม่ต้องมาเถียงกูนะกูบอกให้มึงเปิดมึงก็ต้องเปิดกูเป็นคนเลี้ยงมึงมากูบอกเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดเข้าใจปะ เปล่าไม่ใช่เสือก็ตามกูออกไป เรื่องเสียเขาสู้
นี่แต่ว่าสายที่มันก็
อ้าววัดว่าไงมีอะไรลูก
คุณนิดครับ สวัสดีครับ
หวัดดีลูกแล้วว่ายังไงมีอะไรอะเราหืม
ครูครับ ผมขอสมัครคัดเลือกรายการตอบคำถามวิทยาศาสตร์ได้ไหมครับครู
อืมเอาสิลูกดีเลย อ้าววัดแต่ว่าวันแข่งมันตรงกับวันที่หนูจะไปออกรายการไม่ใช่เหรอลูก
ใช่ครับ งั้นไม่เป็นไรครับ
เอาน่าไม่เป็นไรนะงั้นเอางี้เดี๋ยววันเนี้ยครูพาเธอไปเลี้ยงขนมกันละกัน
ครับครู
อืมพอดีว่าครูถูกหวยมาน่ะ